เฮียรีบเหรอ่ะ
ก็ใครรีบไงเดี๋ยวกูบอกมึงรีบเหรอนี่ใครรีบไง
ใครรีบ
อ๋อใครรีบ
แหมใครรีบเฉยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราเอก
อ่าน
review
วันนี้เรามีใครรีบครับ
ไครี่
อ๋อใครรีบ
ไครี่
<laughs> โอเค
วันนี้มากับ Kyrie 5 Low
อ่า
หรือจริงๆแล้วมันก็คือ Kyrie Infinity ตัวรองนั่นแหละ
เดี๋ยวรุ่นโล
รุ่น Low ไง
โล
ราคาก็จะ low ลงมานิดนึง
นิดหนึ่ง
นิดเดียว
นิดเดียวนะ
<laughs> นิดเดียว
ไปดูกันเลยดีกว่า
มาเลยครับ
โอเค
บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบ
กล่องสีเท่มากเลยนะ
เหมือนเราเล็งกันมานาน
ใช่
นะว่าแบบมันน่าใส่มากเพราะเราเคยรีวิวKyrie Infinity ไปแล้วแล้วเรา
อืม Infinity มาแล้วอืม
love รุ่นนั้นมาก
ใช่
คราวนี้มาในข้อ Low เฮีย
ครับ
ดูกล่องนี่
สวย
มีบอกเลยรายละเอียดอะไรยังไง
มี detail ลายแทงมีครบ
แต่ว่าลายแทง
ก็เนี่ยแทงตรงนั้นแทงตรงนี้
โอเค
สวยสวยสวย
อ่ะเอาไปดู
แล้วสีนี้คือสีแบบนะ
Kyrie 5 Low
my color
ไปดูว้า เห็นป้ายปุ๊บดีใจเลย
ทำไม
XDR
ใจชื้นเลย
แปลว่าอะไรวะ
แปลว่าทนปูน
Extra Durability
หรือถ้าแปลเป็นไทยคือทนปูน
Rubber
อ่า
แปลว่ายางทนปูนนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
Kyrie 5 Low ด้วยความที่มันเป็นรุ่นรองจาก Infinity รุ่นหลักเนี่ยสิ่งที่เป็นจุดเด่นที่สุดเลย
อืม ครับ
แน่นอนอยู่แล้วเรื่องของการเล่นในสนามพื้นปูน outdoor นั่นเอง
ถูกต้อง
นะครับพื้นจะทนเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเราดูพื้นก่อนเลยเฮีย
ครับ ถี่ยิบ
ทนไหมเฮีย
ลองถูหน้าดู
<laughs> อันนี้ก็ชงนะ
<laughs> เออโอ้แต่โอเคนะเฮียว่าเอาอยู่เลยนะ
คือรุ่นนี้ครับการดีไซน์พื้นผมบอกเลยนะเขาดีไซน์มาแบบว่า
ครับ
เน้นในเรื่องของการเคลื่อนไหวแบบขั้นสุด
ทุกทิศทางเลยดีกว่า
สไตล์ไคลี่เออร์วิง
ใช่ใครรีบใครรีบไม่รีบไม่รีบ
ไคลี่ ไม่เขาเร็วเขาต้องรีบนิดนึง
เขาเลยรีบใช่ไหมโอเค
นะครับคือเป็นการดีไซน์ที่แบบเหมือนใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกอะ
อืม
นะครับออกแบบมาเลยให้คุณสามารถเคลื่อนไหวได้ทุกทิศทาง
อืม จริง
นะตอบสนองแบบอย่างดี
ครับ
แม้แต่การ crossover ที่รุนแรง
อืม
เนี่ยพื้นแบบยกขึ้นมาข้างบน
ใช่
นะครับการเคลื่อนไหวซ้ายขวา
ลากได้ เขาเรียกลากได้อืม
ได้หมดแล้วลายแบบนี้มาในรูปแบบของ XDR คือมีความทน
ใช่
แล้วดอกยางลึกมากครับเนี่ยดอกยางลึกเพราะนั้นรุ่นนี้ซื้อไปลุยปูนเถอะ
ยืดหยุ่นสูงด้วย อืมอืมอืม ซื้อเลย
ซื้อเลยเดี๋ยวยังไม่ต้องรีวิวแล้วฮะซื้อเลย
อืม เดี๋ยวรีวิวจบซื้อเลย
อ๋อรีวิวจบซื้อเลย
โอเค
สิ่งหนึ่งครับเนี่ย
ครับ
ไม่มีคาร์บอนไฟเบอร์ตรงกลาง
อืม
นะครับแต่เขาใช้พื้น
อืม
XDR เนี่ยเข้ามาเชื่อมตรงกลางแทน
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นการแบบลดราคาต้นทุนลงมาหน่อย
เพื่อให้เอื้อมถึง
เพื่อให้เอื้อมถึงให้มันถูกลงมาหน่อยเพราะราคาป้ายมันเนี่ยมันอยู่แค่4,300
อืม อืม
บาท
ถูกมาก
ถ้ามีโปรโมชั่นลดลงไปอีก 10-20% นี่คือ 3,000คือสบายแล้วซื้อง่ายใช้งานง่าย
เพอเพอเหลือ3,000 ปลายๆ สบายแล้ว ใช่ครับ
นะครับคือพื้นเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วคือออกแบบมาได้แบบค่อนข้างดีทีเดียว
ครับ
นะครับต่อจากพื้นขึ้นมาในส่วนของระบบรองรับแรงกระแทก
อืม
นะครับโฟม
ครับ
Cushlon
ครับ
นะครับเรียกว่าเต็มฝ่าเท้า
เด้งเลย
นะครับหน้าเท้าถึงส้นเท้า Cushlon แต่ถ้าคุณดูดีๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้มาแบบหนามาก
ครับ
มันไม่เหมือนแบบพวกรุ่นพอจอที่เป็นโฟม React มาหนาๆนุ่มๆ
อืม
ตัวนี้เน้นในเรื่องของ performance การวิ่งการ crossover
เน้นดีด
ต้องมี court feel ที่ดีมากๆเลยเลือกใช้เป็น
ครับ
Cushlon
อืม
นะครับตรงนี้จะเห็นว่า มันค่อนข้าง flat
ติดพื้นเลย
ติดพื้นทั้งหน้าทั้งหลังการเคลื่อนไหว360องศาเนี่ยคือจะตอบสนองได้ดีทีเดียว
อืม ครับผม
นะครับแต่ Cushlon อย่างเดียวมันไม่พอ
ต้องอะไรอีก
มันต้องมีซูม
นี่แหละทีเด็ด
Air Zoom ที่ forefoot หรือหน้าเท้าเนี่ยบริเวณนี้
ครับ
คือให้มาอย่างเบ้งผมบอกเลย นะครับมันอยู่ชั้นบนเนี่ยต่อจากแบบ
อืม ใช่
Cushlon ขึ้นมาด้านบนเนี่ยเพราะนั้นเวลาที่คุณกดเท้าหน้าเท้าลงไปเนี่ย
ครับ สัมผัสได้เลย
คุณจะสัมผัสก้อนซูมได้ทันที
ดึบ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 
แล้วให้มาเยอะให้มาแบบก้อนใหญ่เพราะนั้น
อืม
มันจะตอบสนองหน้าเท้าคุณได้ดีมาก
ครับ
นะครับคุณกดลงไปวิ่งดีดวิ่งกระโดด
เต็มเต็มอุ้งเท้า
เยี่ยมเลย
เต็มเต็ม
นะครับตรงนี้คือแบบ feeling ที่แบบ feel good ที่สุดของรุ่น
ใช่
Kyrie แล้ว
ใช่แล้ว
นะครับ การออกแบบของพื้นเนี่ยด้วยความที่มัน
อืม
perfect แล้วเนี่ย
ครับ
มันต้อง perfect มากขึ้นในเรื่องของการล็อกดาวน์
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะมาดูในส่วนของตัว body วัสดุที่เขาใช้เนี่ย ผมเรียกว่าเป็นผ้าบางๆ
ครับ
ที่มีความแข็งแรงนะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เขาเน้นความเบา
ใช่
การระบายอากาศที่ดี
ครับ
และความยืดหยุ่นที่ดีด้วยนะครับสิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างจากรุ่น
อืม อืม
Infinity เนี่ย
คือ
คือเห็นสีขาวหน้าเท้ากับข้างๆตรงกลางเนี่ย
อ่า
รุ่น Infinity เนี่ย
ครับ
มันเป็นชิ้นหนังที่เย็บขึ้นมาเฉยๆแต่ของรุ่นนี้ครับเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะลากลงไปซ่อนอยู่ด้านในนะลากลงไปถึงพื้นกลาง
อ่าฮะ
ทั้งสองชิ้นเลยนะ
ครับ
นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณดึงเชือกกระชับ
ครับ
ตรงเนี้ย
ครับ
มันจะลากความกระชับจากพื้นกลางเข้ามาสู่ เท้าของคุณ
อ่าฮะอ่าฮะ
นั่นคือ fitting มันจะดีขึ้น
ครับ
ด้วยความที่มันเป็นข้อ low ถ้ามันฟิตไม่ดีวิ่งวิ่งหลุด
อืม ต้องกระชับขึ้น
ไม่ได้
โอเค
มันจะมีความกระชับที่ดีกว่ารุ่น 8 นะครับรุ่น 8 รุ่น
ครับ ครับ
Infinity รุ่นนั้นเนี่ยมันมีข้อสูง
ครับ
มันอาจจะเพิ่มความกระชับด้วยการผูกเชือกอะไรเงี้ยแต่รุ่นนี้ด้วยความข้อ
อ่าอ่าอ่า
low ต้องมีตรงนี้เพิ่มเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเด่นกว่าในเรื่องความกระชับ
เพิ่มตรงนี้ให้ ครับ ครับ
นะครับหน้าเท้าเหมือนจะเรียวเนี่ย
อืม
แต่หน้าเท้ากว้างใช้ได้
กว้างนะ
ถือว่าใช้ได้
ใช่ใช่
คือคุณผ่อนเชือกตรงนี้หน้าเท้ากว้างมันก็ขยายออกไปได้
ถูกต้อง
สามารถที่จะใส่ได้ทั้งหน้ากว้างและหน้าแคบ
ใช่ครับ
ใส่ได้หมดเลย
ถูกต้องเลย
นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ทำเหมือนแบบ oversize อ่ะ
อืม
ให้มันหน้ามันยาวๆเหลือๆมันไม่ยาวคือมันกำลังพอดีคือเรียกได้ว่า
ไม่ยาว ใช่ใช่ ถูกต้อง
fitting มันกำลังพอดีไปหมด
หัวไม่แหลมจนเกินไป
พอดีหมดแล้วใส่แล้วมันดูเพรียวสวย
อืม ครับ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบในเรื่องของทรงรองเท้าเนี่ย ผมถือว่า perfect
ใช่
ดีมากเลยแล้วผมชอบมากเลยไอ้ตรงเนี้ย
ใช่
การดีไซน์เนี่ยหนังสีขาวตรงเนี้ย
สวยนะ
สวย
ตัดออกมาได้ดูแบบลงตัว
ตาโลโก้ Nike เนี่ยเป็นยางนะครับออกมาดูมีมิติสวยงามเลยทีเดียว
ครับ ใช่ใช่
แล้วถ้าเฮียแหวกลิ้นดูเฮีย
อ่ะ
ลิ้นรองเท้า
อ๋อลิ้นรองเท้าลิ้นรองเท้า
คือจะเห็นว่ามันมีการแยกส่วนครับ
อ่าฮะ
ส้นชิ้นหนึ่ง
ครับ
ขอบด้านข้างชิ้นหนึ่ง
ครับ
ลิ้นชิ้นหนึ่ง
แล้วลิ้นแบบเบี้ยวๆด้วยนะตั้งใจเบี้ยวๆด้วยนะ
นะครับ ลิ้นเป็นดีไซน์แบบเอียงๆไม่ให้มันแบบตรงๆ
เออเอียงเอียงด้วยนะ อืม
คือผมเข้าใจว่าเขาดีไซน์มาว่าเวลาคุณวิ่งอ่ะ มันจะเหมือนกับว่าเข้ากับหน้าแข้งคุณอ่ะ
อืม
หน้าแข้งของเรามันจะไม่ตรงเป๊ะงี้ไง
อ่าอ่า
มันจะแบบ
อ๋อ
เอียงๆหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาคุณวิ่งคุณอะไรคุณจะไม่รู้สึกว่ามันติดขัด
อ่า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 
มันจะพริ้วมันจะต่อเนื่องได้ดีนะครับนั่นคือดีไซน์ที่เขาทำมานั่นเอง
อ่าอ่าอ่า ครับ
ตรงส้นเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
ทำมาแบบนวล
ใช่
เพราะฉะนั้นเอ็นร้อยหวายคุณจะไม่บาดเจ็บ
สบายเลยตรงเนี้ยไม่เจ็บ
มันจะไม่บาด
ถูกต้อง
ทำมาค่อนข้างแบบมีการบุนวมอ่ะ
นิ่ม
นิ่มไม่บาดเท้านะครับ ใส่สบาย
ใช่ ถูกต้อง
แล้วมีการทำทรงเนี่ยเห็นไหม
อืม
ตรงนี้มันเป็นองศาที่แบบเหมือนกับว่ามันเข้ารูปส้นเท้าเราที่สุด
อ่า
ข้างในบีบดูมีความแข็ง
รับเข้าส้น
รับเข้าส้น แล้วข้างในบุหนา
อืม
เพราะนั้นไม่มีการเลื่อนหลุด
ครับ
ความกระชับดี
อารมณ์เหมือนล็อกเลยนะ
ล็อกครับล็อก
เออเหมือนล็อกเข้าไปเลย
ล็อกเข้าไปเลยแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยจะมีชิ้นหนังอีกชิ้นหนึ่งด้วยตรงเนี้ยเพิ่มความแข็งแรงและความสวยงาม
ใช่ใช่ ครับ อืม
นะครับ มีความต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
ระหว่างชิ้นกลางกับชิ้นบนเนี่ย
อืม
นะครับ คือดีไซน์ดีมากๆเลย
ลงตัวเฮียว่าลงตัว
ดีมากเลยเพราะนั้นเบา
อืม
กระชับ นุ่มเด้ง พื้นทน ข้อต่ำ
และราคาถูก
ราคาถูก
คือครบแล้วอ่ะ
ดีหมด
ซื้อเหอะ
ซื้อต้องซื้อเลยคืออันนี้ชมจริงๆครับ
ต้องซื้อแล้วล่ะอืม
คือแบบ feel good มากๆเลย
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วเรื่องของการเล่นนะ ทุกพื้นสภาพผิว
ไม่น่ามีปัญหา
ได้หมด ไม่น่ามีปัญหา
ใช่ใช่
อ่ะ ตรงลิ้นรองเท้าลืมพูดถึงไปนิดนึง
ครับ
นะครับ ในเรื่องของตัววัสดุเนี่ย เขาก็ใช้ลักษณะเหมือนแบบเป็นผ้าใบนี่แหละ
อืม
ธรรมดานี่แหละ เพียงแต่ว่าเขาก็บุฟองน้ำเป็นชั้นๆนะ
หนาเลยหนาใช้ได้เลย
มีความนุ่ม แล้วก็มีการระบายอากาศที่ใช้ได้
แล้วก็เย็บเป็นร่องๆให้มันดูมีมิติเพิ่มขึ้นสวย
ถูกต้องเพราะนั้น คือคู่นี้มันไม่ใช่บางๆ แล้วจะไปบาดเท้า มันจะเป็นนุ่มๆสบายๆ
ใช่ ใช่
แล้วมีความฟิตนั่นเอง
ใช่ ใช่
นะครับ 4,300 บาท
คุ้มมาก
ผมว่าดีมากเลยนะ
คุ้มเลย
และแน่นอนสีมันจะออกมาอีกแบบไม่รู้อีกกี่สี
ดูรุ่นพี่สีอะไรเดี๋ยวรุ่นน้องจะตามมา
ไปเลือกดูแล้วกัน
คงไม่ต่างกันเยอะอืม
นะครับอ้าว ขอบคุณแน่นอน Hoop Station นะครับ
ครับผม
ส่งรุ่นนี้มาให้เราได้ทดลองกัน
อืม
สำหรับใครที่อยากซื้อก็ www.hoopstation.co th.com
ใช่ครับผม
วันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์
อ่าฮะ กด subscribe
นะครับ จะแสน sub แล้ว
แชร์ให้เราเลย
นะครับมี TikTok ด้วย
IG ด้วย
ถูกต้องอยากให้
นะ
review รุ่นไหนก็บอกกัน
คอมเมนต์มา
วันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ love อ่ะ เอ้ยไม่ได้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 